ไปค่ะเอิร์ธเสร็จแล้ว
ก็ดูสภาพตัวเองที่ปูนิ่มทำไมปูนิ่มไม่เหมือนไอสักอย่างเลยวะ
เมื่อไหร่เอิร์ธจะเลิกเปรียบเทียบปูนิ่มกับแฟนเก่าเอิร์ธสักทีอ่ะ
เออบอกปูนิ่มไปหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องการแต่งตัวแล้วทำไมถึงไม่แต่งแล้วเรื่องผมก็เหมือนกันบอกหลายรอบแล้วว่าให้เซตให้ทำลอนสวยๆอ่ะแล้วทำไมไม่ทำแล้วหน้าก็เหมือนกันอ่ะหัดแต่งให้มันสวยๆหน่อยไม่ได้หรือไง
ผมตรงแบบนี้มันไม่ดีตรงไหนอะเอิร์ธนี่ปูนิ่มก็แต่งแล้วนะเอิร์ธกินข้าวกันค่ะ
มันเป็นแค่แกงจืดอะคิดว่าตัวเองอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้เหรอ
เดี๋ยวปูนิ่มไปทำกับข้าวเพิ่ม
ไม่ต้องปูนิ่มรู้ตัวปะนับวันอะปูนิ่มยิ่งทำตัวน่าเบื่อว่ะไอ้ไม่เคยทำตัวน่าเบื่อปูนิ่มเลยนะ
แต่เอิร์ธใจเย็นๆก่อนได้ไหม
มันจะเย็นยังไงปูนิ่มหัดคิดบ้างมาสมองอะอยากกินนักใช่ไหมกินกินให้หมดด้วย นี่
คะ ทำไมเอิร์ธมองปูนิ่มแบบนั้นล่ะมีอะไรหรือเปล่า
มีสิ มากด้วย
มีอะไรเหรอคะ
เออบอกปูนิ่มไปหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องการแต่งตัว
ค่ะปูนิ่มก็พยายามปรับอยู่
ไม่ใช่กำลังปรับสิปูนิ่มแต่ปูนิ่มต้องแต่งแบบนั้นเลยแล้วทำไมถึงไม่แต่ง
แล้วแบบนั้นที่เอิร์ธต้องการอ่ะคือแบบไหนล่ะ
ก็แบบที่ใส่กระโปรงแต่งตัวสวยๆไงปูนิ่มไม่ใช่แบบใส่แต่กางเกงแบบเนี้ย
ฮะ
แล้วเรื่องผมก็เหมือนกัน บอกหลายรอบแล้วว่าให้เซตให้ทำลอนสวยๆอ่ะแล้วทำไมไม่ทำ
แล้ว ผมตรงแบบนี้มันไม่ดีตรงไหนอะเอิร์ธ
บอกอะไรก็ทำตามได้ปะจะถามเยอะได้ไหม
ที่เอิร์ธเสียงดังใส่ปูนิ่มเพราะเรื่องแค่นี้อะเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้ปูนิ่มสำหรับเออมันไม่ใช่เรื่องแค่นี้ไง แล้วหน้าก็เหมือนกันอ่ะหัดแต่งให้มันสวยๆหน่อยไม่ได้หรือไง
แต่ นี่ปูนิ่มก็แต่งแล้วนะ
ก็รู้ว่าแต่งแล้วอ่ะแต่แต่งให้มันจัดกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมวันนี้เราไปข้างนอกกันนะถ้าแต่งสภาพเนี้ยก็ไปคนเดียวเลยแล้วกัน
เอ้าก็ไหนว่าจะไปด้วยกันไง
ไม่ไปหรอกเดี๋ยวรออยู่บ้านนี่แหละอย่าไปก็ไปเถอะ
โอเคก็ได้ เอิร์ธกินข้าวกันค่ะปูนิ่มทำเสร็จแล้ว
นี่แหละปูนิ่ม
แกงจืดไงคะ
ทำไมเป็นแค่แกงจืดอะ
ก็ปูนิ่มไม่รู้ว่าเอิร์ธอยากกินอะไรอ่ะ
ไม่คือไม่รู้แล้วทำไมไม่ถามอะทำอะไรตามใจตัวเองแบบเนี้ยคิดว่าตัวเองอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้เหรอ
ปูนิ่มขอโทษงั้นเดี๋ยวปูนิ่มไปทำกับข้าวเพิ่ม
ไม่ต้อง กินไม่ลงแล้วไม่อยากกินอะไรแล้ว
เอิร์ธอยากกินอะไรเอิร์ธบอกสิเดี๋ยวปูนิ่มไปทำมาให้
ก็บอกว่าไม่ต้องไงทำไมปูนิ่มน่าเบื่อจังวะไอ้ไม่เคยทำตัวน่าเบื่อปูนิ่มเลยนะปูนิ่มรู้ตัวปะ นับวันน่ะปูนิ่มยิ่งทำตัวน่าเบื่อวะ
ปูนิ่มขอโทษ ปูนิ่มจะพยายามปรับปรุงตัวนะเอิร์ธ
ถ้ามันจะปรับอะมันปรับได้ตั้งนานแล้วปะวะปูนิ่มมันไม่ต้องมานั่งพยายามปรับงี้หรอก
แต่เอิร์ธใจเย็นๆก่อนได้ไหม
มันจะเย็นยังไงปูนิ่ม ปูนิ่มทำตัวน่าเบื่อไปทุกวันน่ะแกงจืดเนี่ยก็รู้ว่าไม่กินก็ยังทำมาหัดคิดบ้างมาสมองอ่ะอยากกินนักใช่ไหมแกงจืดอ่ะ กินกินให้หมดด้วย
เอิร์ธ เอิร์ธกลับมาก่อนสิเอิร์ธ
เย็นไม่เสร็จเลย
ไปค่ะเอิร์ธเสร็จแล้ว เอิร์ธมีอะไรหรือเปล่าคะ
แต่งตัวอะไรปูนิ่ม นี่เราจะไปงานแต่งนะแต่งตัวช่วยให้เกียรติเพื่อนเราหน่อยได้ไหม
ปุนิ่มแต่งตัวไม่ดีตรงไหนอะ
แบบนี้ที่เรียกว่าดีปูนิ่มดูสภาพตัวเองนี่ไหนจะรองเท้าอีก
มันก็ดีแล้วนี่เอิร์ธ
ดีแล้วเหรอปูนิ่ม รองเท้าส้นสูงคุณเนี่ยนะไม่มีคู่อื่นใส่แล้วเหรอที่มันสวยกว่านี้คิดหน่อยหัวสมองคิดหน่อยแต่งตัวให้เกียรติกันหน่อย
ก็ ปูนิ่มถนัดใส่แบบนี้นี่แบบอื่นนะมันเดินไม่ถนัด
ก็แบบนี้ของปูนิ่มไม่ถูกใจเอิร์ธไง ทำไมปูนิ่มไม่เหมือนไอสักอย่างเลยวะทั้งเรื่องการใช้ชีวิตแต่งหน้าแต่งตัว ทุกอย่างเลยอะนับวันยิ่งน่าเบื่อรู้ตัวปะ
เมื่อไหร่เอิร์ธจะเลิกเปรียบเทียบปูนิ่มกับแฟนเก่าเอิร์ธสักทีอะ
ก็ดูสภาพตัวเองที่ปูนิ่ม มีอะไรสู้ไอซ์ได้บ้างแล้ววันเนี้ยไม่ต้องไปนะ เอิร์ธจะไปคนเดียวอยู่เฝ้าบ้านไปแล้วกัน เอิร์ธไม่อยากควงคนแบบนี้เข้างานอะ
เอิร์ธ นี่สินะไอซ์อะ คนที่เอิร์ธรักนักรักหนา กลับมาแล้วเหรอเอิร์ธ
ก็เห็นอยู่จะถามอีกเหรอมีอะไรอะ
พรุ่งนี้มีเรื่องจะถาม
มีอะไรก็รีบๆพูดมาสักทีง่วงขึ้นไปนอนละอย่าทำตัวน่ารำคาญมาก นี่มันนิ่มคนโทรศัพท์เอิร์ธเหรอ
เปล่าปุ้นิ่มเห็นเอิร์ธลืมไว้เลยหยิบมาให้แล้วก็บังเอิญเห็นรูปหน้าจอ
ยุ่งอะไรไม่เข้าเรื่องจริงอะ
เรื่องที่ปุ้นิ่มจะถามอะ ผู้หญิงที่อยู่หน้าจอโทรศัพท์เอิร์ธอะคือไอซ์เหรอ
จะใช่หรือไม่ใช่แล้วมันจะทำไมมายุ่งอะไรด้วยวะ
ที่เอิร์ธพยายามเปลี่ยนปูนิ่มทุกอย่าง ก็เพราะอยากให้เหมือนไอซ์ใช่ไหม
ถ้าใช่แล้วมันจะทำไม
ก็ถ้าการเป็นเราแล้วมันไม่ดีขนาดนั้นมันไม่ถูกใจเอิร์ธอะเอิร์ธอยากกลับไปหาเขาไหม
พูดอะไรวะอย่าหาเรื่องทะเลาะได้ปะแค่ให้เปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆอ่ะมันจะตายได้ไง
ก็แล้วทำไมเอิร์ธไม่รักเราที่เราเป็นเราล่ะจะให้เราเปลี่ยนไปทำในสิ่งที่เราไม่ชอบทำไมเอิร์ธจำไม่ได้แล้วเหรอ ว่าวันที่เอิร์ธโดนไอซ์ทิ้งอ่ะใครเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเอิร์ธใครเป็นคนดูแลเอิร์ธจนเอิร์ธกลับมามีชีวิตปกติได้แบบทุกวันนี้อ่ะ
เออคือเออ
ถ้าการมีปูนิ่มอยู่ในชีวิตเอิร์ธอ่ะมันทำให้เอิร์ธอึดอัดมากงั้นต่อไปนี้อ่ะปูนิ่มจะไม่อยู่ขวางหูขวางตาเอิร์ธอีกเอิร์ธจะได้สบายใจสักที
หมายความว่าไงปูนิ่ม
เราเลิกกันเถอะนะเอิร์ธ ปูนิ่มทนไม่ไหวแล้วอ่ะถ้าเอิร์ธยังลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบนี้ปูนิ่มไม่อยากเป็นตัวแทนของใครอ่ะขอโทษเลยนะที่เคยทำให้เอิร์ธไม่สบายใจอ่ะจากนี้ไปอ่ะ ปูนิ่มจะไม่อยู่กวนใจเอิร์ธอีกขอให้เอิร์ธโชคดีนะ
ปูนิ่ม ปูนิ่ม ปูนิ่มกลับมาก่อนปูนิ่มปูนิ่มเราขอโทษ ปูนิ่ม ปูนิ่ม